โอ้โอ้ อ่ะพอโอ้เก่งจังเลยค่ะเอาพอพอพอมันจะเสียบมือ
โอ้เก่งจังเลย
เดี๋ยวปอกอันต่อไป
อืมนี่เราบอกเอง
เดี๋ยวไม่ใช่แม่จะแม่จะแม่จะเลาะให้
เลาะไปเลาะเลาะเอามาเหรอ
เฮามันผู้สาวขาเลาะ เดี๋ยว ยันจะไม่ได้เอายันจะไม่ได้เอา เอา เอาลงข้างล่างลงข้างล่างโอ้เก่งจังเลย อืมแทงใส่ก้นมันนั่นแหละ โอ้โอ้เยอะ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  อ่ะตรงตรงก่อน อ่ะอู้เอาดันเข้าไปเลยค่ะดันเข้าไปแล้วโอ้โหเก่งมากเอาดันอีกโอเคพอแล้วพอแล้วเก่งตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือยัง ตบมือให้ตัวเองหน่อย เอ้ามันปนกันเลย ตบมือให้ตัวเองหรือยัง